รู้หรือไม่ นี่คือเรือรบที่ใหญ่และทรงพลังที่สุดในประวัติศาสตร์กองทัพเรือไทย เรือหลวงจักรีนฤเบศร เรือบรรทุกอากาศยาน และเรือธงประจำกองเรือยุทธการ ระวางขับน้ำเต็มที่ประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย ตัน ความยาวลำเรือ หนึ่งร้อยแปดสิบสอง เมตร ประจำการตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยสี่สิบ ขีดความสามารถการบรรทุก บรรทุกเฮลิคอปเตอร์ได้สูงสุด สิบสี่ ลำ เช่น Seahawk Super Lynx เดิมเคยบรรทุกเครื่องบิน Harrier V S T O L รองรับกำลังพลประจำการและนักบินรวมกว่า หกร้อย นาย มีห้องโรงเก็บอากาศยานใต้ดาดฟ้าเครื่องบิน ห้องซ่อมบำรุงอุปกรณ์การบินและยุทโธปกรณ์ครบวงจร ห้องบังคับการและศูนย์บัญชาการรบ ระบบป้องกันและควบคุมการรบ ระบบอำนวยการรบ SEWACO ควบคุมข้อมูลและการรบทั้งลำ เรดาร์ตรวจการทางอากาศ A N S P S ห้าสิบสอง C ระยะไกล เรดาร์ควบคุมการบิน A N S P S หกสิบสี่ V ระบบปืนกลอัตโนมัติ Goalkeeper CIWS ป้องกันระยะประชิด ภารกิจสำคัญ เป็นศูนย์กลางปฏิบัติการรบทางทะเลและทางอากาศ ใช้ในภารกิจค้นหาช่วยเหลือผู้ประสบภัย และบรรเทาสาธารณภัย เป็นสัญลักษณ์แห่งอธิปไตยและศักยภาพของราชนาวีไทย นี่คือ เรือหลวงจักรีนฤเบศร ยักษ์ใหญ่แห่งอ่าวไทย เรือรบที่สะท้อนพลังอำนาจของประเทศไทย